ออกจากโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเติ้ลมัทธิมัน
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ทำเอาแฟนๆ ต่างส่งความห่วงใยและกำลังใจให้อย่างมากมายค่ะ ที่เติ้ลป่วย admit เข้าโรงพยาบาล ล่าสุดค่ะในวันที่ 5 ตุลาคม เติ้ลเฟิร์สวันก็ควงคู่กันมาเติมน้ำตาลความหวานกันในงาน
The Gloral
Sandell with เติ้ลเฟิร์สวันร่วมกิจกรรมกับผู้โชคดีแจกโมเมนต์ฟินๆ
พร้อม
ให้แฟนๆ ได้ฮอปเขินตัวบิดกันตลอดงานค่ะ คลิปนี้รวบรวมภาพบรรยากาศมาให้ได้ชมกัน
ค่ะ
ขอขอบคุณทุกภาพและเครดิตคลิปค่ะ
คุณเติ้ลคุณรู้สึกยังไงบ้างครับผมมางานวันนี้ บรรยากาศรอบตัวคุณนี่ แหมต้องบอกเลยว่าอบอุ่นจริงๆนะครับผม
ครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
นะ
เป็นอะไรครับ
เป็นพิธีกรครับผม
อ๋อไม่มีอะไรแล้วชมขนาดนี้
นะ
ฮะ
ครับ
แล้วเป็นอะไรครับ
จะให้เป็นอะไรล่ะ
เป็นเพื่อนรัก
ก็แล้วแต่
จ้ะ
พี่มานะดู เขาใส่เสื้อเหมือนกัน เขาไม่ได้สับสน
สีเคสกับสีเสื้อคล้ายกันเลย
ชอบสีเหลือง
อ๋อเหรอชอบสีเหลือง
เหลืองนี้ก็ชอบ
ไม่ใกล้เคียงกันนะมันเป็นสี
เหมือนโนบิตะเลย
คงที่เธอไม่เสียน้ำตา จะเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นฉันมองเขา และบางคราวเธอเป็นเหมือนไป ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัวก็เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา
คนมันทำตัวไม่ถูกทุกที่ที่ไปวุ่นวายให้เข้าใจตรงนี้ชอบไหมเธอไม่ได้แกล้งแกล้งแกล้งรัก ไม่ได้แกล้งแกล้งแกล้งชอบเธอไม่ได้แกล้ง
สองสามไป เฮ้ย ใจตรงกันสุดๆท่าต่อไปพร้อมนะ หนึ่งสองสามไป เฮ้ย ใจกัน โอเคถูกสามข้อแรกมาค่ะ
โอเคอันนี้ so easy to
ทะเล วงกลม เออมีวงกลมแล้วมีเลย พระอาทิตย์ เออถูก
อุ้ย
ภูเขา
อุ้ย
ถูกค่ะ
ว้าว
ถูกค่ะ
ถูกครับ
ข้อ10เหลือ2 นาทีไม่ถึงเลยด้วยไม่ถึง2 นาทีแล้ว
ถูกครับ
11ยิ้มรอยยิ้มยิ้มให้ไหม
ให้ ฮะ
ข้อต่อไป
ถูกครับ
ตารางไม่ใช่
ต้นไม้ต้นอะไรต้นอะไร
ต้นอะไร
ต้นอะไร
ใกล้แล้วช่วงปลายปีนี้ อันนั้นแหละ
ใช่ต้น ถูกครับ โอเค
กี่วินาทีเอ่ย1 นาทีสุดท้าย
ชอบไหมฮะ ไม่มีใครเคยเล่น โอ้โห
แบบว่า ภูมิใจที่แบบทุกคน ได้ยินเสียงของเราสองคนหมายถึงว่าแบบ แบบแล้วฟังเพลงของเราสองคนแล้วก็แบบชอบแบบเสียงของเราสองคน ใช่
น้องล่ะคะ
เพราะผมก็ มีสองเรื่องครับก็เรื่องแรกก็คือภูมิใจที่ผมได้มีเพลงที่ผมได้ออกซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเขมจิราเนี่ย ก็ภูมิใจที่แบบว่าแบบเขมจิราได้แบบออกไปสู่สายตาผู้คนแล้ว
ลุก
ไปดูจะได้
ย่าพี่มอร์นิ่งคอร์ ลุก จ้ะ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้
เอาผมนะ เป็น เร็ว นี่ไงเป็นไก่ไง จะได้รู้ว่าเช้าแล้ว
ร้องเพลงเจ้าหญิงให้ฟังหน่อยได้ไหม
เจ้าหญิง
ขอให้ค่ำคืนนี้มีเรื่องราวที่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและ เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น ที่มีค่าสูงเกินกว่าจะหาคำมาอธิบาย
คนเก่งของพี่ คนเก่งของผม
ถ้าไม่มีไม่ยืนตรงนี้ก็คงแบบเราก็คง ก็เนาะ
ใช่ขอบคุณที่ support พวกเรามาตลอดนะครับผมแล้วก็อยากบอกว่าแบบดูแลตัวเองด้วยห้ามป่วยแล้วนะ
บ่อยเหมือนกัน
จะกลับมาอีกรอบแล้ว ดูเสียงนี่
ไม่เอาป่วยนะพักผ่อนเยอะๆกินข้าวเยอะๆครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่อยากพูดอะไรอ่ะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ แต่แม่จ๋าเหมือนเคี้ยวแก้มหนูมากเลยพี่เติ้ลบีบให้แม่ดูหน่อยได้ไหม เออ อืม ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะพูดไปหมดแล้วอ่ะมุกไม่มีจีบก็จีบไม่ได้ก็ไม่ให้แม่จีบอ่ะ
จีบก่อนไง
จีบแบบเหรอจีบไม่ได้สิเห็นเป็นรูปตลอดเลย
เห็นไหมล่ะจีบไม่ได้
เอ้ยรอบที่แล้วเติ้ลบอกพี่ว่าไม่จีบกันแล้วเลยอะไรพี่ต้องมาเอาคำตอบทุกคนใน นั้นถามว่าพวกแกไม่จีบกันแล้วแกเลยอะไรกันไปแล้ว
ไม่ใช่คือมันแบบว่ามันพูดเป็นคำพูดไม่ได้
เหรอ เหรอ อืม
เป็นเพื่อนรักไงนี่ฉันวิทย์บอก ฉันวิทย์บอกเป็นเพื่อนรัก
ก็เป็นเพื่อนรักกันไป
ก่อน
อ่าได้ดีได้ดีเดี๋ยวรอบหน้าพี่มาเค้นคำตอบใหม่ เดี๋ยววันที่18 18 19แกเจอพี่เดี๋ยวพี่มาเค้นคำตอบแกใหม่ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายลูกเจอกันลูกเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกัน
อะไรนะฮะ
ตอนนี้พี่หมูป่วยเป็นอะไรอ่ะพักผ่อนน้อยหรอ
อ๋อใช่ครับป่วยมันพักผ่อนน้อยแล้วก็ไม่ค่อยได้กินข้าว
อ้าว แล้ววันนี้กินข้าวยัง
วันนี้กินไปสองมื้อ กินอะไรครับวันนั้นป่วยจริงๆเข้าโรงพยาบาล ตั้งแต่วันที่กลับจากอุบลคืนแหละ2 คืนหมายถึงว่านอน2 คืน เหมือนสัมภาษณ์เหมือนสัมภาษณ์ เป็นนักข่าว
สามารถ
ใช่ อะไรนะฮะ ใครเป็นพ่อใครเป็น น้องนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้ให้เฟิร์สไปเพราะว่ากลัวน้องป่วย กลัวน้องติดด้วยเพราะว่าน้องแบบพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้น่าจะงานเยอะเนาะ
ใช่
มันบังกล้องอ่ะ จริงๆเดินเดินตรงนั้นได้
ไปก่อนนะ
มันบังกล้องอ่ะ จริงๆเดินเดินอธิบายแล้วแล้วก็เดิน
หน่อยได้ไหม
เพลงรักที่แมนดาวได้เลยครับผม Lonely Me
เพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้นมันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ หากว่ามีมากเกินไปคำว่าสิ่งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป อยากให้เธอรู้
ขอบคุณครับพอมาก
ว้าว
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ